พาเด็กๆมาเที่ยวป่านะคะ วันนี้ เอาแล้ว อุ่นอุ่นปุ้ยเรา <laughs>
เอาละเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปไปไป
โอ้ยให้มีตังหลุดนาเพราะไงเสียมอยู่น้ำปลาได้นี่ นั่นนั่นบ่ไปแล้ว
ไปไปไปถามกันนี่ยัง
เอาแล้วไปตัวเอามีตังออกก่อน ตัวพามีตังออกก่อน
อันใบตองก็เป็นกูขากกูขากน้ำเด้มวนคักเลย ไงง่องเลยค่ะพี่น้อง
ดีเด้อบ่ตกตัวตุน โอ้ยอย่าตุนอย่าตุนลูกหลานเด้อลูกหลานที่ สร้างหน่อยเด้อใส่มดแดง
โอ้ยนั่นยอดผักติ้ว
ใส่ผักติ๋ว
ผักติ้วยอดยอด
สิใส่ต้องผักติ๋วสิใส่ต้องมดแดงเลยสิเดี๋ยวนี้มันสิบ่ปี๊ดคักสิต้มปลานี่
ยอด
เอาไปปีเก็บนี่
เก็บผักติ้วก่อน
พี่ปีเก็บผักติ๋ว
เอา เก็บผักติ้วให้อุ้มกินแน่อุ้มก็กินเป็นตัว
พี่ปีก็กินเป็นอยู่
เอาเก็บช่วยกันเก็บช่วยกัน
สงสัยตอนนี้บ่สนใจผักติ๋วแล้วพุ่นสนใจหญ้ามาก
มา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 เร็วเร็ว เดี๋ยวใส่ยังล่ะ มีเนื้อใส่อู้ยอดอ่อนๆพอดีๆเลย
ผมใส่กระตานั่น
กระตาเขาติดทางไข่มดแดงหัวเสียว แก้เสียวอะ
ผู้ใดล่ะนี่
เอาอุ้ม เอาอุ้มเอาบ่นี่หลาบ่นี่เอาบ่นี่ นี่เอาบ่ นี่กินผักติ๋วก่อน
เป็นเจ้ามวนโนดเขาป่า
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
นั่น
หมดแล้วมาพอแนวกินและเด้อนี่เอาเอา เอาเอา เอาให้อุ้มฮะ พี่ปีกินเป็นบ่ พี่ปีเอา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 อย่าผักติ๋ว
โอ้กินกล้อง
โอ้ ยแล้วสิมาจุบกล้องนี่ยังเยอะล่ะ
เอาแม่น่ากินได้ไหนกล้อง
เอามาพี่เอามาพี่
โอ้ผู้ชายกลุ่มเตะที่ดินไงชวนชวน
เบิ่งพ่อใหญ่อูดเอาสุยางสุแนว
เอาลูกเออเก็บเอาเองเก็บเอา
เอาไปใส่ต้มปลากระแสบเด้อนี่
ต้มต้มเปรี้ยวๆดี
เออ
ฮะ
ไอ้ปีกินเบิ่งให้ปีกินเบิ่ง ตัวนี้บ่มีดอก
อยู่เฮียนแม่ค้อนอยู่เฮียนแม่ค้อนถ้าเปื่อยกันยังกินเลย นี่ดอกมันออกที่ท้องสามดอกเลย
<laughs> สิใส่อหย่างละหัวเสียข่อยติ
แกแกห่อวันเลย
เออนี่
เอาไปต้องปรุง
พอแล้วเก็บไปยังหลายเถอะ หาคนยาก เก็บแบบไหนบ่ได้ให้อุ้มกินแน่จะค่ำ
กินเที่ย
หากินเชี่ยละเด็กหน่อย
ปลา
บ่แม่นเหยียบเหยียบไม้ทางไข่มดแดงเกี่ยวเลยติโอ้พี่
ได้อันพักติวแล้วบ่เอาใหม่มีไข่มดแดงเลย
พอเอามา อ่าตาอุ่มตัวกินเที่ยอยู่
เอาไม้
กินหยัง
เนี่ย
กินหญ้าหากินหญ้า
นะพริก เออแดงของข่อย
อืม
แดงกัดมือ
อันนี้ไว้ก็ได้
ไปไป ไปทำไมล่ะ กินหญ้าเพก
ไปไปไป
หญ้าเพกน้อยนึงอยู่นั่น
ลองยังยัง
มวนคักเลยค่ะเด็กน้อย
ไปแล้วฟาไปน้ำพร้อมกันแต่แท้ได้เอา ลบเด้อสร้างยังตะหน่อย เหกันเข้าป่าแล้ววันนี้ อุ้ย
พาเด็กๆมาเที่ยวป่านะคะวันนี้สนุกมากเลย
ตรงงามกำลังปรุงอยู่นี่
มวนเลยอีหล่ะ
นี่ตะกี้มา
ยางมวน
มาเอา
เออ
ดอกผักชีที่มองเห็นตัดห้านต้นลงเลย
นี่ต้นนี้ก็
นี่กำลังเป็นดอกจุ่มๆเต็มเลย
กำลังออก เออเต็มอยู่
กำลัง ไม่ต่างบ่หลัง
บ่มีดอก
ไปโอ้น้ำใหม่ยัง
ไก่สิอ่อนทั้งมดแดงละติ ไปบ่ได้
ไม่ไม่สวงข้างไปบ่ได้
ปีใหม่ไปบ่ได้
ข้างใหม่
<laughs>
เที่ยเที่ยอย่างวะเที่ยเขาลง เที่ยลงเขา
เอาบ้านถึงอันนั่นติ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เป๊ะยักเอาไป
เขาป้ากับห่าวสันตัว
เออเออเออ
ไปไปไป เฮ้ยเพอเวอร์เพอเวอร์เพอเวอร์ นั่นแม่ยอดอันนั้น
ที่เด่นตะกี้เนาะต้องไปเรียนนี่เลยช่วยเก็บบักบ่าแม่
แมน
แห่ใบตองอยู่
แห่ไปตองแห่ไปตอง
เป็นที่เนาะ
ฮะ ได้แล้วติ นี่ผักติ๋ว
ไปทองเอาไอ้ที เดี๋ยวไปอีกไปอีก
ไปอีกซอยหนึ่ง
เอ้ยเอาละลูก ทางงานได้มาเที่ยวป่านะคะ
พาเด็กๆเที่ยวป่านะคะวันนี้โอ้เนี่ยห้างนึงนั่นพ่อใหญ่อู้นั่นนั่นนั่น
ใส่
นั่นนั่น
เออนั่นเด้
ผู้หนึ่ง
นั่นนั่นนั่น
นี่น่ะไปตาคืออยู่เลยล่ะ
เอาทาก้อนลูกทาก้อนเอาต้นไม้คนละต้น
ทางไข่มดแดงก่อนทางมดแดงก่อน
โอ้ยหลายห้างอยู่ตัวนี้
หาต้นไม้คนละต้นเลยผู้ใดอยากได้ต้นใด
ห้างเขียวที่เราไปตามนี่ผู้เดียวทั้งคนกับข้างใน
ไปละเด้อพญาเสียงเขาป่าละเด้อสิ
แต่เราไปแต่ตามมาขึ้น
สั่งปลาสั่งปลา
เออตัวนี้มีไข่ ตัวนี้มีไข่อุ้ย
พวกพวกพวกเลย
หูไหลลงลูๆเลย
หาวบักคักเลย
มาหาทางก็สิได้กินอยู่ติเนาะ ช่วงนี้มันเริ่มออกละ
เล่นต่อไปนั่น
รอรอเวลานะคะรอเวลาถาพอทางไข่มดแดงก่อน จักสิได้ไข่มดแดงสิได้มดแดงไปต้มปลาดอกพี่น้อง
สามไข่
ตัวนี้สามไข่
ตัวนี้ไข่ใหญ่อยู่เออ
นั่นตัวนี้เริ่มไข่ใหญ่แล้ว
ตัวนี้ไข่ใหญ่แล้ว โอ้
จ้าเสียง
เร็วเร็ว
ไป
ส่งเสียง เออไงห่องเลยเออ
แม่แม่ท่านใดสนใจไข่มดแดงนะคะทักไลน์เลยนะคะ <laughs>
พ่อพ่อของเนาะ
ลูกสาวมาหาทางไข่มดแดงให้กินเด้อเนี่ย
จักสิได้อีหยังล่ะ โอ้ไง
ไงง่องเลยเด็กหน่อย มวนหลายผุ่นท่องท่องออกน้ำหนาแล้วท่อง
ออกออกก้อนกับบ่ได้นี่แม่อันแลนห่างดงเดินไปนั่น เลยบ่ได้เห็นข้างหลังจักเที่ยก็เห็นก็บักเสียง ส่งตั้งส่งเดินส่งเสีย
ไถล่ะหั่ง นั่นผักติ้วเจ้าเสียวหลายปันไดผักติ้วพุ่นนี่ต้นนี่กับผักติ้วโอ้ย ไปแล้ว
ลงมาถีบเลย
<laughs> บ่บ่แม่นหยังไดได้ยินเสียงใบตองมันก็ดังกอแกกอแกว่าก็อยากกันนี่ส่วนตัว
กันแม่นว่าพามาหาเห็ดเนาะเอ้ยปลาเห็ดอันหาเห็ด
ไอ้มดแดงพอที่ถือกันเด้อว่าอยากได้ผงชูรส
เห็ดดอกเห็ดก็สิแตกคักแล้วเนาะดอกเห็ดนี่เนาะบ่ได้กินดอก
ไปมดแดงพอ ไป
ไปไป
ไปไปไปโอ้ยมามา
แน่แล้วสิมาหยัง
มา
ไปไป
มามา
สองสาวสนุกเลยนะคะเข้าป่าวันนี้ม่วนหลาย หุ่นห้างมดแดง
ไป ไปบ่อู้
ตังเด้อตังเด้อ
เอาเบรกก่อนเบรกเบรกเบรกไป โอ้ยห้างไงดิ
<laughs> ห้างไง
เบรกเออ เดี๋ยวรถพ่อผูกไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอทางทางไข่มดแดงก่อน
หาข้างห้างสิ
บ่บ่ไข่ซ้ำห้างนั่งซ้ำ
ไป มาตัง
ภารกิจแย่ไข่มดแดง <laughs> อหยังล่ะพ่อใหญ่เสมเพิ่นหมวกว่าบ่ไปน้ำดอก
มือก็อยาก
<laughs> หมวกว่าอยากไปน้ำดอก
เอาเขาจะออกไปทางใดหนูจะไปทางใดมาทางใด
อันเด้ทะลุไปนั่นนั่น
อันนี้ออกอันนี้เลยสิถนนเลยสิ
โอ้ ปลาแตกเลยพี่น้องไข่มดแดงกระตื้นหนีเมิดไข่กระตื้นหนีเมิดเหลือแตะโต
มดแดงตื่นแล้วเนาะเด็กหน่อยพากันเล่นเนาะ
เด็กน้อยมาเลย มดแดงกระตื้น อิหยังล่ะ
โอ้หลายตัว
โอ้
โอ้คือคือคือ
ยแตกตะนะโม
หลายหยังหลายตัว
หลายหมด
หลายตัว
หลายโอ้หลายเนี่ยเอา นี่มันไป
เอาไว้จะไปอันนั้น
ไปไปไปลูกไป
ไปละไป ปุ่นละไปเด็กขาด
ไปไปไป
ไป ไปไปตากไป
สนุกสนานมากเลยนะคะเด็กๆมาเที่ยวนะคะ มวนหลาย แล้วเขาก็บ่ตื่นปลาน้ำเนาะเขาก็แบบมาสบายสบายมวน
นั่งกินอะไร
มวน
ไปไป
บ่มวนก็อันย่างน้ำค้อนกรีดอีก
ตังจอบยัง มันยังเสียมจอบยัง
ไปดมอย่างไป ไปไป ตัง
ไปตัวจูงออกไปก่อน
ตัง มามา มามามาไปดมหาอย่าง
ของของ
หูหูหนูติมา หูเนี่ย มามา
ยัง ไปไปไปลูกไปกลับไปพุ่น
เขาไปแล้วไปทำไม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาทำไม
มา วุ้มมา
ถ้าเราหน่อยนึงมดแดงหลายหลาย
จะแม่นใครคักเลยเนาะ
ฮะ
เออมิตรแม่
นี่แต่แม่แดงกินคืนเลย
ไป
เคาะเคาะ
พ่อละวะ
ใส่หมด ใส่หมดนี่ก็กินแต่แกงหมดแดงหมดดิ
อันเด้อพี่น้องผู้ใดที่เอาต้องการมดแดง
ไปต้มปลา
เออเอาไปต้มปลา
มือแรกอันข่อยเสียสละเด้อข่อยยกให้เจ้าก็ตะอูดกินโลดแกงมดแดง
จะเอาไปก่อย เอาไปก่อยนั่นเด้นั่นห้างหนึ่งทั้งเทิงสูงๆแม่ห้อยกระทังล่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยให้มันแล้วก่อนลูก ส่วนงานผู้ใดเป็นคือไล่ดีแท้
เอาไปขั่วไหม เอาไปขั่วแห้งๆใส่อันนั้นแซ่บตัว
ตัวแม่มันนี่หนา
ใส่หัวจิงไข่เออ ใส่หัวจิงไข่ใส่
ตัวเป้งยังเพราะว่าไข่นี่ลูกตัวมีไข่
โอ้ตังเด้อ
อู้เต็มเลย
ใส่หัวจิงไข่
ไปไปไปลูกไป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 
ไปแล้วพุ่นสอดแล้วกระทั่งแล้ว
ไปบอกกันมาคนขยะเขาอยู่บัดนี้เอา
เอาเพิ่นคือบ่ใส่สวนไปแต่เสียดายให้จังได๋ให้อันเพิ่นบ่ทันได้ตัดหญ้า
แล้ว มันเต็มเลย เออเพิ่นกองไว้อย่างนี้ท่านไม่ทำหรอกเฮ้ย
อืม ไปไปไป
หัวบักนั่นโอ้ย ไปอุ้มไปละพุ่นแม่
มาเด้อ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 เด้อเด้อเด้อไปเลยเฮาไปเลยไปปีบ่มาดอก เฮ้อเฮ้อเฮ้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อเด้อเด้อ เอาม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 า เด้อเด็กหน่อยกลับบ้านกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก กลับบ้านเฮาแล้วไป ได้หลายแล้วค่ะมดแดง ได้เต็มถังเลย ก็ถือมดแดงกันมาลายแหละ
มดแดงอีหลี มาแง่มาแง่มดแดงอีหลีค่ะ
โอ้ยตังขออนุญาตของน้ำก็เด้อแป๊บหนึ่ง
เอาเอาคุณแยกไปทางคุณละบัดนี้
ใส่ ไปไป
กลับบ้านมา
ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน เร็ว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 
นี่ ไป
มามา
แม่อาเราคุณ
ฮะ มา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 
คุณละแม่
มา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 ตังตังตัง ตัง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 
มาเลย มามาอีกคนละฝั่งอยู่โอ้ยอยากก็ไปแดงอยู่
ผู้ใดกระดุกกระดิกเลย
มาเอ๊ะ มา
เจ้าของเขาที่เห็นมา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  เจ้าของเขาที่เห็น เร็ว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 
อยู่คนละฝั่งทางไอ้ คนที่ว่าที่เนาะฟังไปฟังมันเด้อ
เออ
มามามาลงมา หาผู้ใดบู
อืม ไปกลับบ้านเฮากลับบ้านกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก้
จักหน่อยนะเด อพ่อมีแห้งยางกับบ้าน
ไปเลยตังเฮา
อู้ฮะกับเขามาในเติบเตือนละเนาะ
ผู้ใดบ่มา เอาก็เข้ามาในเติม
อืม
ลึก ปุ่นเข้าไปทางเทิงยางเข้าไปน้ำปลาปุ่นเข้าไป
มาเกิดพวกเอ้ยกระตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตายแล้ว
แน่ไปลัน
ทางมันทางเราต้องออกทาง
ไปไปไป ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีก่อนค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ